เจาะลึกฟุตบอล JFB สวัสดีครับฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับความคืบหน้าซิกโก้แนะแฟนบอลไทยทำใจไว้รอไม่ใช่ไม่มีโอกาสไปฟุตบอลโลกโค้ชซิกโก้อดีตกุนซือทีมชาติไทยมองว่าทีมชาติไทยนั้นมีโอกาสไปฟุตบอลโลกแต่ต้องทำใจไว้รอ พร้อมฟังความคิดเห็นด้านลูกหนังของโคสเตียกับรีซอผ่านสารคดีบอลไทยไปบอลโลกไทยรัฐสกรุปเตรียมฉายสารคดีบอลไทยไปบอลโลกนำสามนักเตะฟุตบอลทีมชาติไทย3ามเจรชั่นร่วมตีแผ่ชํำแหละยุทธวิธีทำอย่างไรความฝันฟุตบอลไทยไปบอลโลกจะประสบผลสำเร็จ3แข้งระดับตำนานประกอบด้วยโคสเตีย er, สะสมพบประเสริฐ ซิโกโ้เกติศักดิ์เสนาเมืองรีซอทีรเทพพิโนไทยบางช่วงโคซิโกโ้ปัจจุบันนั้นคุ้มทีมฮองอันยาลายสมงสรฟุตบอลลีกประเทศเวียดนามพูดถึงการที่แฟนบอลหวังได้เห็นทีมชาติไทยไปบอลโลกสักครั้งหนึ่งในชีวิตแนะนำให้แฟนบอลต้องทำใจแต่ทำใจไว้รอไม่ใช่ทำใจว่าไม่มีโอกาสขณะที่รีซอบอกว่ามันยากแต่สวนทางกับโคสเตียบอกว่า มันก็อาจจะเป็นไปได้โปรแกรมทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก2026รอบคัดเลือกโซนเอเชียแมตช์เดย์ที่1 16พฤศจิกายน2566ทีมชาติไทยพบกับจีนแมตช์เดย์ที่2 21พฤศจิกายน2566สิงคโปร์พบกับทีมชาติไทยแมตช์เดย์ที่3 21มีนาคม2567เกาหลีใต้พบกับทีมชาติไทย แมชเดย์ที่4 26มีนาคม2567ทีมชาติไทยพบกับเกาหลีใต้แมชเดย์ที่5วันที่6มิถุนายน2567จีนพบกับทีมชาติไทยและแมชเดย์ที่6วันที่11มีนาคม2567ทีมชาติไทยพบกับสิงคโปร์ความคืบหน้าเนวินชิดชอบลั่นจะรับปราบปัญหาลิงเทื่อน หลังบางนัดมียอดผู้ชมทะลุไปถึง4แสนวิวปราบปัญหาลิงเถือนเนวินชิดชอบประกาศรับผิดชอบจัดการปัญหาลิงเถือนหลังจากบางนัดนั้นมีผู้ชมในช่องทางธรรมชาติโดยเฉพาะคู่ใหญ่ยอดวิวทะลุไปถึง4แสนวิวทางสโมสรเชื่อว่าหากดึงคนจากช่องทางธรรมชาติเข้ามาในระบบได้50,000แพ็กเกจจะทำให้ได้ยอดตามเป้าหมาย นอกจากนี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหวจากทาง Facebook ของคุณบับเบิลยิ่งลักษ์นะครับได้โพสตเข้าความไปดังนี้สรุปความประชุม16สโมสรไทยลีกวันนี้ได้ตามนี้นะครับยอดแพ็กเกจแฟนบอลที่ซื้อเพิ่มทั้งรายปีและรายเดือนจาก3นัดแรกอยู่ที่70,000แพ็กเกจวงเล็บตัวเลขกลมๆนะครับรวมยอดที่บุรีรัมยูไนเต็ดบีจีปทุมยูไนเต็ดและการท่าเรือ วงเล็บทีมเดียวที่ยังซ awesome. ื้อไม่ครบซื้อไปทีมละ20,000แพ็กเกจรวมเป็น60,000แพ็กเกจเท่ากับมีแล้ว1,30,000แพ็กเกตแต่สโมสรตั้งเป้าไว้ที่1,80,000แพ็กเกจหรือเพิ่มขึ้นได้อีก50,000แพ็กเกจหากได้ตามเป้าหมายน่าจะได้เงินสนับสนุนทีมละ10ล้านบาทเท่าฤดูกาลที่แล้วเงินรายได้จากตรงนี้สรุปว่าจะแบ่งแค่12ทีม นอกจาก3สโม,มสรที่ไม่เอาส่วนแบ่งตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่าสุดคือ True Bangkok United จะไม่ได้ส่วนแบ่งตรงนี้ด้วยเหตุผลก็คือ True ได้10%จากการขายแพ็กเกจไปแล้วที่ประชุมว่างั้นนะปัญหาสำคัญในการขายแพ็กเกจก็คือการดูตามช่องทางธรรมชาติบางนัดโดยเฉพาะคู่ใหญ่ยอดบิลทะลุไปถึง4 0 0 0 0 0เนวินชิดชอบบอกจะรับผิดชอบการจัดการปัญหาลิงค์เถื่อนเอง สมสลอนเชื่อว่าหากดึงคนจากช่องทางธรรมชาติเข้าระบบได้50 0 0 0แพ็กเกจจะทำให้ได้ยอดตามเป้าหมายเงินสนับสนุนทีมงวดแรก12สโมสรอลมสมอลละ1ล้านบาทจะพยายามจ่ายให้ทันภายในเดือนนี้เพราะหลายทีมก็หนักหนาในเรื่องของสภาพคล่องเมืองทองอยู่ในเตดขอสลับเกมเยือน3นัดทำให้ต้องเล่นเกมเยือน8นัดติดไม่มีใครคัดค้านเพราะมองว่า เป็นการหาไรายได้ให้กับทีมในฤดูกาลที่ยากลำบากนี้แต่ให้แบบนี้แค่ฤดูกาลเดียวเท่าที่ได้ข้อมูลมาก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกคอมเมนต์ว่ารักบอลไทยช่วยกันอุดหนุนให้ถูกต้องคนละไม้คนละมือนะไม่กี่บาทเองถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขอบคุณที่สรุปข่าวมานะครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าลุงเนจัดการลิงก์เถื่อนเองก่อนอื่นน่ะให้จัดการกลุ่มแฟนบอลก่อนเลยครับถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเพิ่มช่องทางซื้อรายนัดหรือรายวันเข้าไปอีกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่นับคนสมัครรายเดือนที่จะไม่ต่อยุอีกนะเหนื่อยจริงไทยลีกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแล้วคุณ่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ความคืบหน้าโคสล่ยอมรับช้างศึกยูยิมสามทำได้ไม่ดีหลังพ่ายอินโดในศึกอาเซียนโคสล่ได้เผยว่า ต้องยอมรับว่าเราทำได้ไม่ดีและอินโดนีเซียก็ทำได้ดีเข้าถึงตัวเราตลอดเราเสียประตูง่ายและทำให้มันดรอปลงเราเหมือนจะกลับมาได้แล้วแต่พอมาเสียประตูอีกทำให้งานของเรานั้นยากพอสมควรครึ่งหลังเราก็พยายามเปลี่ยนเกมแต่เราก็ตีตื้นไม่ได้ทำให้หลายคนกดดันต้องยอมรับการที่นักเตะชุดนี้ไม่ใช่ตัวหลัก มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่มันมีสิ่งที่ดีคือได้เห็นความชัดเจนในการรับมือกับความกดดันที่เกมต้องตัดสินในเกมเดียวก็คงเป็นเรื่องสภาพจิตใจและแทคติกที่เราเตรียมมาเกมแบบนี้ถ้าจิตใจเราไม่แกร่งหรือฝึกซ้อมไม่เพียงพอมันก็ผ่านไปได้ยากต้องยอมรับว่าเราทำได้ไม่ดีจริงๆหลังจากที่ปรับเปลี่ยนอะไรลงไปความพ่ายแพ้ เป็นสิ่งที่น่าผิดหวังอยู่แล้วเราก็อยากเข้ารอบชิงแต่ก็เห็นอะไรชัดเจนว่าใครเป็นอย่างไรส่วนเกมชิงอันดับ3ตอนนี้เราก็ต้องฟื้นฟูร่างกายก่อนเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมต่อไปโคสตละกล่าวเรามาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกนะครับคอมเมนต์ว่าลาออกเถอปะปิดกาสให้คนอื่นบ้างถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไม่เคยโทษตัวเองเอะะอะไรก็นักเตะ ตื่นเต้นกดดันกดดันอะไรเล่นในบ้านนะ่ะกดดันเสียงเชียร์หรือมีเสียงเดียวโค้ชต้องแสดงสปิริตถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโค้ชทีมชาติไทยในโลกนะ่ะไม่มีใครเก่งเท่าโคตรละแล้วละ่ะสุดยอดจริงๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขาฟิตกว่ามุ่งมั่นกว่าและเร็วกว่าเราเยอะเรานะ่ะไม่แม่นจังหวะ1จังหวะสองเข้าทำได้ไม่ดีลูกหลุดเดียวก็ไม่มีพลิกแพลง ลูกโมงกองหน้าก็ไร้ทิศทางลูกทีสามน่ะที่เสียประตูเกิดจากการผิดพลาดมงเข้าประตูตัวเองไม่ว่ากันมันสามารถเกิดขึ้นได้บางจังหวะน่าจะโมงย้อนก็ไม่ย้อนจากลูกย้อยหน้าประตูอินโดนีเซียที่โยนไปสุดเส้นหลังบอลจังหวะสองก็สู้ไม่ได้ลูกยิงไกลก็เหินข้ามคานแล่นอื่นน่าเสียดายที่ทำได้ดีแต่ยังไม่ดีเท่าที่ควร ถัดมาครับคอมเมนต์ว่ารูปเกมสู้ไม่ได้ครับนึกว่าเหนือกว่าเขาพอเล่นเกมตัวเองไม่ได้นะ่ะเลยเป็นแบบนี้แบบที่เห็นนะ่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ารู้ว่าเขาทุ่มไกลแล้วทําประตูได้ตั้งแต่สมัย4เกมก็ไม่เห็นมีการแก้ปัญหาเลยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเสียประตูง่ายอย่างช้าจะก้าวข้ามหรือซอยเท้าอายครับอายถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า โพสต์ดีนักบอลไม่ดีผลงานผ่านไปนะ่ะทำทีมเอเช่นเกมซีเกมต่อถัดมาครับคอมเมนต์ว่าผู้บริหารชุดใหม่เข้ามานายก็จะได้ออกไปไกลๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไปไม่ได้ก็อย่าฝืนต่อไปให้ไม่กดดันก็สู้เขาไม่ได้หรอกนะเมื่อมีความกระหายในชัยชนะประเด็นในคลิปนี้นะครับจะเป็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับฟุตบอลไทยนะครับซึ่งมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางกลุ่มฟุตบอลกลุ่มหนึ่งซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ครับอยากได้โค้ชเกาหลีแต่รู้มาจากวงในนักเตะไทยไม่เอาเพราะซ้อมหนักไม่ใช่สันดานนักเตะไทยนักเตะไทยชอบซ้อมสบายๆถึงเวลาก็กลับเพราะที่บ้านมีข้าวกินมีเงินใช้ทำไมต้องมาซ้อมหนักๆแบบนั้นนักเตะไทยรับไม่ได้ครับทุกวันนี้นะ่ะ ตั้งแต่ยุคก่อนบอลไทยถึงไม่ไปไหนนอกจากหลอกขายฝันไปวันๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์ถูกคุยแพร่ออกไปก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยนะครับและคนที่ไม่เห็นด้วยออกมาแสดงความคิดเห็นดังนี้ครับคนแรกคอมเมนต์ว่าไม่จริงหรอกครับถ้าใครทนไม่ได้กับการซ้อมหนักก็ไม่ต้องเรียกตัวเข้ามาติดทีมชาติผมเชื่อว่ายังมีน้องๆน,นักเตะอีกหลายคนที่ยังต้องการติดทีมชาติ และพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะซ้อมหนักทําเพื่อชาติบ้านเมืองอีกเยอะครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าปัญหาคือคนที่เรียกติดทีมชาติก็ต้องปรับวินัยตามนักปบอลไทยนะี่ะทำตัวเป็นบราซิลมานานแล้วครับโค้ชที่สเกลเข้ามาต้องตามติดไปดูการซ้อมที่สโมสรด้วยว่านิสัยเป็นยังไงไม่ใช่ในสตรดูดบุรีติดเกมหนีเที่ยว หนีซ้อมแล้วจะให้มาหยุดตอนช่วงซ้อมทีมชาติมันทําไม่ได้หรอกถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าความเห็นส่วนตัวผมว่าโค้ชเกาหลีนะ่ยดีกว่าญี่ปุ่นนะมีแพชชั่นสูงกว่าเอาจริงเอาจังดูตัวอย่างอย่างโค้ชเชนนะในกีฬาเทควันโดหรือเฮียป์คอดีตโค้ชเวียดนามเขาไม่เคยกลัวใครทํางานหนะักไม่ยอมแพ้คิดว่าต้องทําได้ส่วนคนญี่ปุ่นบุคลิกนิ่งเกินไป เหมือนกับว่าทัศนคติที่มีต่อนักกีฬาต้องเป็นคนญี่ปุ่นเท่านั้นถึงทําได้แต่โค้ชเกาหลีไม่ตรงกับจริตของนักกีฬาไทยจํานวนไม่น้อยที่ไม่ชอบการถูกบังคับชอบทําอะไรตามใจตนเองขาดวินัยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ายุคซิกโกผมชอบมากติดตามมาทุกเวลาเล่นบอลเท้าถึงเท้าพอหมดยุคซิกโก้น่ะเล่นบอลแบบบอลอบตอไม่ได้สนใจเลยน่ะ แพ้บ่อยแม้กระทั่งยูยิมสามเดี๋ยวนี้นะ่ะสู้อินโดนีเซียไม่ได้ต่อไปคงแพ้เขมรถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าปัญหานักเตะไทยคือฝีเท้าดีแต่ฟิตไม่ถึงกับฟิตถึงแต่ฝีเท้าไม่ดีโค้ชเขี่ยวหนักหรือเข้มงวดมากๆนะ่ะก็เตะไล่โค้ชซะเลยนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าบอลไทยขาดความแข็งแกร่งหมดปลายปลายทุกชุดเรื่องแบบนี้นะ่ะสู้อินโดนเวียดนามไม่ได้ เขาฟิตกว่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่านักบอลน,น่ะไม่เอาก็ลาออกไปขึ้นอยู่กับสมาคมจะเอาโค้ชหรือไม่เอาเท่านั้นแหละถ้าเอาน่ะก็ต้องทำแบบอินโดไม่มีระเบียบพินัยตัดออกเลือกเด็กใหม่ๆมาและอินโดน่ะก็ประสบผลสำเร็จแซงไทยไปรอบอลโลกแล้วถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้าเป็นอย่างท่านว่าก็หยุดพัฒนาเถอะครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นถ้านักเตะ แม่งแพ้อยู่ในมุ้งจะพัฒนาไปทำไมฮ่าฮ่าฮ่ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ